ผู้ใช้งานข้อมูลต่างๆของผู้ใช้งานเราสามารถที่จะไปกำหนด ข้อมูลต่างๆได้นะครับ โดยให้เข้าไปในส่วนของการตั้งค่านะครับ เลือกตั้งค่า เลือกผู้ใช้งานนะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับจะมีผู้ใช้งานอยู่สองคน ซึ่งเราสามารถที่จะเพิ่มได้นะครับ การเพิ่มก็คือให้เราเลือกล้างข้อมูลแล้วก็บันทึก ข้อมูลต่างๆนะครับ จากตัวอย่างตรงจุดนี้นะครับ เราจะมาทดลองการใช้งานนะครับ จะเห็นจะเห็นได้ว่า user ที่เป็นแอดมินเนี่ย จะใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน แต่ที่เป็น user คนนี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง password หนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยใช้ได้แค่รายงานสิ้นวันนะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนดสิทธิ์ให้ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะลองกำหนดสิทธิ์ user กันแค่ ดูแค่รายงานสิ้นวันได้ แล้วก็จัดการงานขายได้นะครับ จากตรงนี้ผมบันทึกนะครับ แล้วทดลองการ ล็อกอินนะครับ ล็อกอินใน user นะครับ นะครับ ในสิทธิ์ของ user พอ user ล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะเห็นเฉพาะรายงานสิ้นวันได้ รายงานอื่นๆก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ นี่คือการกำหนดข้อมูลแล้วก็กำหนดสิทธิ์ต่างๆสำหรับ User ที่ใช้ในการใช้งานของโปรแกรมนะครับ